สวัสดีค่ะ Maples Phatchuda Channel นะคะ วันนี้ก็มาแบบธรรมชาติธรรมชาติมากๆเลย วันนี้เมเปิ้ลก็มาที่จังหวัดอุทัยธานี แต่ว่ามาถึงนี่แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าเราต้องมากับเจ้าถิ่นนี่เลย สวัสดีค่ะแม
สวัสดีค่ะสวัส่ดีค่ะ คิดถึงมากเป็นแบบว่าเป็นสาวชาวไร่ชาวนาแล้ว
เออตอนนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
อ่าเราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานี
อำเภอบ้านไร่
อ่าแล้ววันนี้เรามากันสองคนเหรอ
จริงๆแล้วไม่มีแค่สอง
เออ
เพราะว่าเราได้ข่าวว่าเราต้องไปเจอพี่ตุ้มหรือแม่ตุ้มของเรา
อ่า
คือมีคนโทรมา
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยแม่ตุ้มไม่สบาย
เออ
รู้สึกแบบตกใจมากอยากจะมา
ใช่
เยี่ยมเยียน
อ่า ต้องมาเยี่ยมแกหน่อยแล้วแหละเนาะ
โอ้
เพราะว่าแกไม่สบายไม่ได้แม่แล้วก็รู้จักกัน
ไม่สบาย ใช
แม่ตุ้มเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก
่ ปูชนียบุคคล
โอ้โห ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะแม่อ่ะ
อ๋อ
เราไปเจอดีกว่า
ไปเจอดีกว่าไปหาดีกว่าแต่ไม่รู้ตอนนี้แบบว่าได้ข่าวว่าตอนนี้แบบปากนางเบี้ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอแม่
โอ้ คนไลน์มาบอกว่าเนี่ยมาเยี่ยมแม่ตุ้มด่วน
เออ เออ
ไม่สบายหนักแม่ก็เลยบอกลูกไง
เออใช่ค่ะ ต้องมาเยี่ยมค่ะ ไม่ได้
โอ้
คนรู้จักกันใช่ไหมคะ
ถ
เอูอ
ก
เนาะ
แม่ตุ้ม
แม่
แม่ตุ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงอะไรยังไงเนี่ยฮะฮะ
แม่
ฮะ
ไหนบอกว่าไม่สบายไงคะ
เนี่ยไม่สบายขาดความอบอุ่นก็เลยให้ผู้ชายมาอยู่ใกล้ๆ
อ้าว
ลูกสาวหนูบอกว่าแม่อย่างนี้อย่างนี้เลยนะ
โอ
เหรอ
อย่างนี้อย่าง
้
อย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอ
นี้นะ เออ
อ้าว
ผู้ชายทับอะ
เดี๋ยวค่ะแนะนำตัวกันก่อนค่ะ
อยาก ฮะ
แม่ตุ้มนะคะอ่า
สวัสดีเจ้าค่ะ
แล้วยังไงคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะคุณแม
ตอนนี้ก็มาทำที่พักเล็กๆ
่
อยู่ในหุบเขาแถวนี้ หุบเขาเรนรักอะฮะ
เอาวะ
อ๋อโบ๊กแบ็ก
อยากจะเล่นรักบ้างเลย
โบ๊กแบ็กเมา
โบ๊ก
เมา
เทน
แบ็ก
เทน <laughs> อ่ะอีกคนนึงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับคินไวท์เทเกอร์ครับคินเดอะน็อตครับ
นี่ อ่ะอีกคนนึงค่ะ
มอสเดอะเฟสครับผม
อ้าวโอ้ยแม่วันนี้แม่พา
อ่า
ตุ้ม the Fake
ผู้ชายมาด้วยอ่ะ อ้าย
ก็นิดนึง
The Fake หรือเปล่า
The Fake
เออ The Fake
ครับก็ที่นี่ก็คือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะฮะ ก็เป็นฝายกั้นน้ำตัว เอ็ม สวยๆ
อืม
แล้วก็ด้วยวิวด้วยอะไรทุกอย่างมันเลยดู perfect นะฮะ
มันสวยจริงๆแม่ดูส
ก็เลยได้ unseen แล้วเบาๆ
ิ
ได้ unseen แล้วเบาๆ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูว่า เวลาถ่ายรูปสวยยังไง รู้สึกเป็นยังไงทำไมต้องใส่สีขนาดนี้มาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะแม่แล้วทำไม
เพราะอะไรแม่
เพราะว่าแม่แรก
เออ เออ
ไม่ใช่
ใส่สีขนาดนี้สีขนาดนี้คะ
เพราะว่า ที่เนี่ยมันมีแต่เขียวกับน้ำตาลกับดำใช่ไหมมันคือป่า
อ่า ค่ะ
เราเป็นพวกถ้าเรามาเที่ยวเราต้องว่าใส่สีสันให้กับธรรมชาติ
แปลว่าหนูใส่สีมาตรงคอนเซ็ปต์
ได้เปรี้ยว
อ่
แต่แต่แต่ยังแต่ยัง
ตัวนี้ได้
า
ไม่ตรงคอนเซ็ปต์พี่ตุ้มสักเท่าไหร่
อ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
อ่
า
แม่มีเสื้อผ้าให้ใส่ดี
า
อ๋อได้เลยค่ะ
กว่าโอเค
ไม่หรอกจริงๆแล้วเนี่ยคือ
แม่
signature ของที่บ้านไร่เลยนะ ถ้าใครก็ตามแต่ที่มาอ่าปางสวรรค์เนี่ยต้องใส่เสื้อแบบนี้ถ่าย
มาฝ่ายเนี่ย แบบนี้ม
เออ
รูป
า
อ่ะถามหนุ่มๆหน่อยแม่เออเสื้ออะไรคะ
อ่าเขาเรียกเสื้ออะไรอ่ะแม่
เขาเรียกผ้าเรียกจังเรียกว่าจังโก้
เออ
นั่นคือแบบมันเม็กซิกันเป็นแอฟริกาเบาๆ
อ่า ถามน้องทินก่อนว่าเคยมาจังหวัดอุทัยธานีไหม
ไม่เคยเลยครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
เปิดไทม์
แล้วเป็นไงบ้างมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นการเปิด
ครั้งแรกก็เจ็บเนาะ
เปิดสิ่งที่แบบว่า
อุ้ยเปิดซิงแม่
ว้ายอย่างเงี้ย
งดงามมากฮะ
เออท้าทายมาก
ท้าทายครับ
โอเคโอเค
ท้าทายยังไงคะ
เดี๋ยวผมจะโดดลงไปเลย
โอ้ใจเย็นใจเย็นน้องน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปเลยได้ไหม อ๋อยัง
ไม่มีทางลงมีทางลง
เออ
โอเค
อ่ะแล้วน้องมอสล่ะคะ
อ่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
เออรู้สึกไงบ้าง
แต่กูรู้สึกว่ากูเกะกะ
ก็ จะเสียวๆหน่อยครับผม
เออแม่ไปแม่ไปเออ
ครับ เพราะว่าเราไม่รู้จัก
เออ
เอ
ทาง
อ่า
อ
อาจจะหลงในภูเขาหรือหลงในเนินอะไร
เออ
เออมันเป็นมันเป็น
วกตลอด
วกตลอดวกตลอด
ภูเขาไงมันมีเนินมันมีขึ้นมี
วก
อ๋อมี
ลง
ตลอดนะแม่เนาะ
เนินมีเนิน
จ้า
มันมีนู
อ้าวยังไงแม่เราไม่ได้มากันแค่นี้
เออ
นี่
จริงๆ
ดูดูอะไรอะไร
แล้วสองคนนั้นคะยังไงคะมานี่มานี่มานี่
อะไร
อะไรยังไง
อะไร
อะไรยายมานี่
ยังไง
เอ้ยเอ้
<laughs> ไหนคะ
ย ผู้ชอบชอบ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า
ชอบชอบ
ระวังรูระวังรูระวัง
ไปทางโน้น
ชอบชอบชอบนี่แม่
ผู้ชาย
โอ้ยแม่
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนอันนี้อันนี้เสื้ออะไรแม่
ชื่อจังโก้
แต่พวกนี้จังไรค่ะ
เออ
อุ้ย
แน่นอนค่ะเอาไว้แม่พาไปดูดีกว่า
ป่ะเราเริ่มไปดีกว่า
เออไปดูกันดีกว่าว่า
พาช้างไปเล่นน้ำ
อุ้ย
ใครมีเคราะห์ร้อนได้ไหมล่ะ
เออ้
รอได
เอาใหม่อ่ะเสียไปเลยกันไหมคะ
ป่ะป่ะ
ไปเลยค่ะไป
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปอ่ะอีว่าหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ไอ้ฟ้าละ
ช้างกูอยู่ไหน
เลิศจังเลิศ
จังอยู่ไหน
ไม่ใช่อ่ะ
ไปเลยตามไปเลย
เออ ไปค่ะไปทางไหนคะ
ป่ะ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 นี่จับไว้โอเคแล้วก็ครับครับกลับบ้านบ้านเราก่อนอย่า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 ลูกขาก็รอครับ
อ้าวจริงสิคะสองคนลอยลง
มาสวย
โอ้เอ๊
สวย
คนเดียว คนเดียวก็ได้พี่ไม่เขาหน่อยไหนเขาอยากแล้ว
ไปเรื่อยๆมันจะได้หลายๆมุม กล้องเขานะ
เราจะไป ขั้วโลกเหนือไม่ใช่ ไปรีสอร์ทบ้านไร่เขาโอบนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ตลาด
บ้านไร่
บ้านไร่ใช่แล้ว เพราะเมื่อกี้เราไปที่ไหนมานะ
ไปฝายกั้นน้ำปังสวรรค์
ใช่สวย
สวยมาก
สวยมากเลย สวยไหมคะ
สวย
สวยเออ
สวยไหมคะ
สวย
ฝายหรือเปิ้ล
เปิ้ล
นี่ไปกูบอกว่าฝายฝายเออ
ใสมากเลยครับ
ฝายฝายลูกฝายฝายหรือเปิ้ล
อ่าใสใส
เขาบอกใสเสื้อใส
ใช่
เออเสื้อใส
เสื้อบางมากเลย
กินข้าวดีกว่าพักก่อน
ไม่มองหน้านะไม่ได้มองต่ำวันนี้เราก็จะมีเหมือนเป็นแคมเปญดีกว่าอ่าไหนๆมารายการพี่แล้วก็จะมีแคมเปญ
อ่า อืม
ใช่ไหมมาตลาดก็ต้องรู้ว่ามาเอา
นั่งสมาธิมั้งอีหอก
มาตลาดก็ต้องมาช้อปปิ้ง
ใช่มาช้อปปิ้ง
ข้าว
มาซื้อกับข้าวทำกับข้าว
อืม
แต่เราจะมีแคมเปญที่อยู่ว่าอ่ะว่าจะให้ทุกคนเนี่ย
อืม
คิดเมนูมาคนละหนึ่งเมนู
เป็นก่อน
อุ้ยสาวๆอย่างนี้ก็ต้องตำน้ำพริกสิคะแม่
ไปเล่นไปเล่น เรา ตำยังไงตำยังไง
นี่ไง
เดี๋ยวไปดูเมเปิ้ลตำ
ก็ต้องตำน้ำพริกก็ต้องเป็นน้ำพริกน้ำพริกกะปิกินเป็นปะ
กินเป็นครับ
กินเป็นไหมเออน้ำพริกกะปิค่ะ
แกงจืดกระดูกหมู
เออ
ซี่โครงหมูผักกาดดอง
เออ
ครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ กินกับน้ำพริกก็คือไข่เจียวชะอม
อย่าบอกว่า คือคือไม่ง่ายไปหรอพี่ว่าง่ายไปนะ
ถ้าทำอย่างทำอย่างอื่นมันจะกินไม่ได้แล้วครับ
แย่งอย่างนี้ไปแล้ว
No sorry
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไข่เจียวชะอม
อ่าไข่เจียวชะอมปลาทูด้วยปะปลาทูทอด
ไม่ได้ไม่ได้อย่างเดียวอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวอย่างเดียวโอเค
อย่าถ้าเอาปลาทูตบตบปลาทูตบเลยนะ
ไม่ได้
อย่าเลยนะอย่านะอย่าปลาทูนะอีมอส
อะไรอะไรมอสอะไร
เดี๋ยว
ต้องเข้ากันหมดทุกอย่าง
เออ
โจทย์มีอยู่ว่าต้องเข้ากันหมดทุกอย่างน้ำพริกกินกับชะอม
เออ เออ
แล้วซดด้วยแกงจืดร้อนๆอ่า
มอสเป็นไรคะ
เอาแล้ว
เอาแล้วกู
ปลาทูกูตบจริงๆไม่ได้
เมื่อกี้จะปลาทูแล้วนะ
ไม่ได้
มันจะลั่น
ไม่ได้ไม่ได้
ปีกไก่ทอดได้
โอเค
เพราะว่าปีกไก่ทอดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อยู่จะมาทอดนะมันต้องหมักมันต้องอะไรอย่างนี้นะ
ได้
อ่าได้ใช่ไหม
ได้ได้
โอเค เราได้เมนูกันครบแล้วค่ะ ก็ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ไปค่ะ ไป
ปะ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 อะไรนะ
ปีกไก่ทอด
อะไรนะ
ไข่ทอดนม
อะไรนะ
ตำตำ
เยี่ยมกับกะปิกะปิอะไรไม่ดีกว่า
กะปิกะปิ
โอ้ อันนั้นมันอมอันนั้นมันอมไม่ช้างเอาแล้วมันที่มันสดครับ ได้สะอม
ใส่ถุงนะครับผมไม่ชอบสด
อ่าต้องใส่ถุงนะคะพี่ จะเอาถุงหรือถุงปุ๋ยดี จ้ะ
ไอ้ต้องมีพลอยแล้วล่ะ
วางมือไม่ถูก
วางมือไม่ถูกใช่ไหม
เราต้องถอดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมันตกลงไปกินไม่ได้ ไม่ได้
อันนี้ใช่ไหมนี่เขามีกะปิด้วยแม่
นี่นกพิราบ
แม่ทำไมเขาไม่ใช้ไม่ใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง
เพราะผักกาดดองอันเนี้ยมันคือเป็นน้ำมันจะอร่อยอยู่แล้วไงแล้วก็ใส่น้ำนี้ไปในแกงจืดด้วยเคยแท้แต่อันเนี้ยกระเทยแท้ เคยแท้
คือแบบเคยแท้
อ่ากระดูกดูดูหมู
กระดูกอ่อน
อ๋อ อันนี้คือเป็นเมนูที่กินกันคือมันเข้าด้วยกันหมดได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อได้
แล้วของคุณแม่ล่ะคะ
กูเป็นกรรมการ
เอาเหรอแม่ไม่ทำด้วยเหรอ
ทำทำแต่จะสอนวิธีเทคนิคทำอาหารให้อร่อยง่ายๆจริงๆนะไม่ต้องแบบเป็นอยู่ในครัวนานๆถึงจะทำอาหารอร่อยมึงผ่านกูสองนาทีก็ทำอาหารอร่อยได้แล้ว
จะบอกว่าคือคุณแม่เนี่ยคือประสบการณ์สมัยก่อนนางเปิดร้านอาหาร
เปิดร้านอาหารอยู่สามสิบกว่าปี
ชื่อร้าน
ชื่อร้านอะไร
โอ้ยอย่าถามอีกหรอกสิบกว่าร้าน
ที่หมดไปใช่ไหมคะ
แต่ที่ดังที่ดังๆคือร้านตัดผม
เป็นร้านเหล้าแต่ชื่อร้านตัดผมแล้วมีตัดเสื้อที่เอแบกมีอาเกโอ้ยอย่าถาม
เยอะมากเลยแม่
เปิดก่อนรูท อาร์ ซี เอ อ่ะพี่ อาร์ ซี เอ รุ่นแรก
กระดูหน้า
แล้วเมื่อก่อนเคยเป็น
ดูหน้า
เมื่อก่อนก็เคย commentator ในรายการอาหารบางช่อง
ค่ะ แล้ววันนี้จะเป็น commentator ในช่องนี้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกัน
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องแค่มะละกา
แล้วฝั่งนั้นช่องอะไรคะ
ช่องอะไรคะ
ช่องนนทรีย์ครับ
โอเคครับ มั่นใจแค่ไหนครับคุณแม่กับเมนู
มั่นใจแน่นอนเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราทำมันนี้มาตลอดชีวิตเราอ่าผัวคนที่หนึ่งผัวคนที่สองผัวคนที่สามผัวคนที่สี่ชอบหมดเลย
บอกว่าเขาหลง
ยังไม่เสร็จหรอครับ
ยังครับเราจะเพิ่มสีสันให้
นี่คือเมนู
นี่คืออะไรคะ
ไก่ทอด
เออไก่ทอดแล้วทำไมต้องมีด้วยอ่ะเพื่อรสชาติ
เครื่องหมัก
อ๋อเครื่องหมัก
หมักดอง
รากผักชี
แม่กัดปากทำไมอ่ะ
แม่
เดี๋ยวกูไม่ได้นี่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 เดี๋ยวเพชรเพชรโดนหน้าเพชรเพชรแบบมาก
เป็นเมนูที่ง่ายๆครับผม
ยางมาตุ้ม
ง่ายปะ
ง่ายง่ายจะร้องไห้
ง่ายมาก
เออตามระบบไง
ตามระบทตามระบท สงสารหมูอ่ะแกะแกะแกะหมูมาทำกะทิพริกไทยได้ไหม
จบทริปนี้ก็เป็นไตกันนะคะ
แม่เป็นไงชิมของเมเปิ้ลเป็นไงคะ
เค็มมาก
รักใจไหมอันนี้
เค็มมาก
ก็ได้
เราชอบดิบ
จริงเหรอ
ล้อเล่น
ไข่ชะอมใช่ไหมครับ
ไข่ชะอม
ต้องอมนานไหมฮะ
ก็อย่าอมนานถ้าเหมือนมันอุ่น
ที่หมายถึงไข่อะไร
ไข่ไข่ไข่
คนคนอมนาน
โอ้
นี่ทำไมทำไมถอดทอดไข่แล้วนมกระดิกนมเป็นนมกระดิกว้ายนมกระดิกนมกระดิกนมกระดิก
เมเปิ้ลท
นมกระดิก
กินไปเมื่อกี้คะก็โอเคค่ะ
เออตอนแรกมันจะแบบ
นั่นแหละกินไปก็
ที่เหลือจะเป็นที่อะไร
ต้องมาลองค่ะน้ำพริกกะปิกับผัดผัก
แต่ว่าแต่ว่าแรกมันจะอร่อย
ว่า
ของเราคิดว่าชนะ
แน่นอนแหมดูท่าการ
ถ้าถ้าไม่ทำแบบเนี้ยบางที
แซ่บแค่ไหน แต่อาจจะแพ้คนนี้นะคะไปไหนแล้วเทคนิคเขานี่แพรวๆมาก
เฟิร์ส
ไม่ยอม
นี่เหลือผัดผักไง
นั่นไง
เรื่องนี้ตรงข้าม
การอีสานเขาไปอ่านเองในที่
อ่า แล้วก็ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวกันเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับผม
คิดว่าเมนูของกินเป็นไงบ้าง
อร่อยที่สุดแน่นอน
แน่นอน
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงคะ
เพราะว่ากินถอดเสื้อทำครับ
อ๋อ มันแซ่บตรงนี้
นี่ หล่อนถอดเสื้อ
เออ
อีนี่ถอดกางเกง
เออ
ต้องอร่อยกว่า
เออแล้วคิดว่าไก่ของเราเป็นไงบ้าง
ไข่ของผมอร่อยอยู่แล้ว
นี่
เนี่ยโดนเงี้ย
อ๋อ
พวกน้ำใต้ศอกเงี้ยเหรอ
เออนี่เราจะมีกรรมการตัดสินการเป็นแม่ตุ้มค่ะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า เมนูของใครเนี่ยจะเลิศที่สุด
โอ้
แล้วของแม่ล่ะคะแม่
อ้าวช้อนจานฉันไม่มีให้ชิมในกระจกเหรอ
จบค่ะแม่ต้องใช้มืออาจารย์อาจารย์ค่ะอาจารย์
อาจารย์มาให้ชิมอย่างไรหน่อยเริ่มเริ่มดีกว่าเริ่ม
เริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มจากของผมก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ไข่ทอดชะอม
เมนูค่ะตั้งชื่อด้วย
ไข่ทอดชะอม
เยอะไปเยอะไปของไม่อร่อยเยอะไปเยอะ
ยาวอ่ะ
ไก่ทอดชะอมฟูฟ่อง
สารแม่ว่ะ
เออทำไมล่ะ
แม่ไม่ไม่มียาเนาะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แค่นี้แม่
พอแล้ว
กระดูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้แม่ตักซด
แม่กระดูกกระดูกแม่กระดูก
แค่นี้เหรอคะ
ยังค่ะยังค่ะ
มึงจะไปวางทางสามแพร่งหรือยังไง
ขาดทูบ
คุณผู้ชมคะ
ขาดทูบ
แม่กินแค่นั้นพอแล้วค่ะแม่
อ๋อชิมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะชิมค่ะอ่ะเดี๋ยวของคุณแม่น็อตด้วย
เอาถ้วย
กระดูกเรืองระบำ
เออ
ถ้วยในตู้เย็นชั้นล่าง
ครับปีกไก่หันษานี่กระดูกเรืองระบำ
เออ
อ่ะขอถ้วยค่ะแม่เลี้ยง
คุณแม่
ค่ะแม่ชิมก่อน
เดี๋ยวชิมไอ้อีผัดระเบิมผัวผัวไหลผัว
เออ
เหมือนใส่จริงอ่ะ
อันนี้คือชื่อพลอยตั้งนะคะเออ
ผัดผักไหลผัว
ผัวคนแรก
บอกแล้วเป็นไงคะเค็ม
เป็นไงฮะ
แม่ไม่ต้องกินกับข้าวสิเออแล้วทำไมไม่ตักข้าวให้แม่ด้วยอ่ะ
ถ้ากินมันกินกับข้าวเราเข้าใจได้แต่รสชาติมันต้องเจ้มจน
เข้มข้น
เจ้มจน
ก่อนน้ำกระดกมาน้ำต้มกระดูก
เอออ่ะตักให้แม่กินก่อน
เออ
เออ
ไข่ฟูฟ่องมันซิ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหสัตว์อุ้ยขอโทษครับ
ตูด
ลูกโดด กูว่าลูกไม่โดดแม่จะโดดแม่งสองเม็ดขนาดเนี้ยเคลียร์ออกก่อนนะลูก
อร่อยนะเป็นไง
เป็นไงคะอือหือมันเข้ากันดีไหมคะแม่
ผมคิดว่าใครทำน้ำพริก
นี่
น้ำพริก
นี่น้ำพริกอยู่นี่
แม่
น้ำพริกอยู่นี่
สมชื่อมึงเลย
ทำไมคะ
เปรี้ยวมากสมแบบบุคลิกหล่อนน่ะ
อย่างนั้นผมขอตักไข่แยกได้ไหมฮะ
เออเสียรสชาติใช่ไหม
เป็นสาวเปรี้ยว
เป็นสาวเปรี้ยวไงแม่
แต่จริงๆน้ำพริกมันต้องเปรี้ยว
เออ
อาจจะปีแบบจริงๆแล้วมันเปรี้ยวมันโอเคนะแต่แบบต้องตบเค็มอีกนิดนึงไม่ต้องหวานเพราะบางคนไม่ทานหวาน
ไก่ทอดเป็นไงคะแม่
ดี
มันไม่
ไม่พูดได้ไหม
ทำไมอะเค็มหวานหรือไงแม่
อ๋อเต็มปากกูอยู่ยังพูดไม่ได้ก็อยู่ได้ดูเบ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 
เออ
อย่างที่บอกอ่ะใส่เทคนิคอย่างเจ้ลงไป
นี่ผมโรยจนจะหมดถ้วยแล้วนะ
จิ้มเลยมาจิ้มเลย
จิ้มจิ้ม
ก็เป็นโรยไตเป็นไต
อ่ะอ่ะสุดท้ายสุดท้าย
ท้ายซดน้ำร้อนๆแน่
ญี่ปุ่นว่ะ
เออเป็นไงคะ
เฮ้ยคืออะไรฮู้
แต่อย่างอย่างที่บอกนะไอ้พวกเนี้ยนะไม่ใช่แค่ต้มนะสัตว์มันต้องตุ๋น
อ๋อใช่มันต้องมีเวลาให้มันแม่
มันจะมีเวลาให้มัน
ใช่ค่ะ
มันจะ
เดี๋ยวถอดนาฬิกาให้มันก่อน
ขอขอหน่อยค่ะ
มีเวลามีเวลา
เออจะได้มีเวลา
เนี่ยเนี่ยมันคือไม่เปื่อย
มันต้องแบบ
มันต้องมีเวลาให้มัน
ต้องมีเวลาให้มัน
อ๋อมันยังแบบต้องใช้เวลาหน่อย
พรุ่งนี้เช้าค่อยอร่อยแล้วกันนะ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ย
อ่ะ
อ่ะคอมเมนต์หน่อย
พูดเลยนะเรื่องของการให้คะแนนเนี่ย
ค่ะ
มันให้กันไม่ได้
อืม
ทุกคนชนะหมด
เออ
คุณชนะตั้งแต่คุณเริ่มทำคิดจะทำมันแล้ว
นี่
เพราะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งคนเมืองนะ
ค่ะ
ปากซอยมีขาย
ใช่แม่
โทรศัพท์สั่งได้
ใช่ค่ะ
นั่นนั่นคือเป็นสิ่งที่มันง่ายไปแต่อย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ย
ง่ายมาก ใช่ค่ะ
คุณสามารถทำอะไรให้คนที่คุณรักได้
เออ่
นี
นั่นเป็นเสน่ห์จริงๆคำว่าเสน่ห์ปลายจวักมันเริ่มมาจากการทำอาหารของคนและให้คนที่คุณรักกิน
แล้วสมมติสมมติสมมติ
สมมติ
ใครใครจะ
สมมติว่า
สมมุติ
แย่งใครจะแย่งพูด
สมมติว่า
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอยากมีเสน่ห์ปลายจวักแต่ทำแล้วมันไม่อร่อยแม่แล้วทำไงอ่ะ
อืม คือแต่เรารู้รสของอร่อยใช่ไหมเป็นยังไง
อ่ารู้ค่ะ
วิธีการเดี๋ยวนี้คุณครูเรามีทั่วทั่วรอบๆตัวเราเปิด YouTube ก็ได้
อ่าใช่ง่าย
อืม
คนข้างๆที่เราทำกับข้าวอร่อยอย่างคุณแม่
ๆอืม ค่ะ
อืม
ก็มาเรียนได้ไม่ยากจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
บางคนบอกอุ้ยเจียวไข่ยังไม่
อืม
ทุกอย่างถ้าหนูใส่ใจทุกอย่างจะดีหมด
นี่คม
มันจะดีจริงๆมันจะดีจริงๆ
คมกริบ
แค่ใส่ใจอ่ะ
ใช่ไหมคะทุกอย่างแม่
ต้มไข่บางคนต้มใหญ่ต้มไข่ยังกินไม่ได้ก็มึงไม่นั่งเฝ้ามันน่า
เออใช่ทุกอย่างมันต้องใส่ใจ
หรือไปเรียนเทคนิคด้วยอ่าไข่สุกข้างในแค่นี้กี่นาทีเก้านาทีเจ็ดนาทีแปดนาที
อ่าอ่า ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยแค่ทุกคนเริ่มคิดจะทำเนี่ย ทำว่าวันละจริง
ชนะ
สุดยอด
ๆชนะทุกคนชนะตัวเองหมดแล้ว
เย้
ที่เหลือ มึงชนะกันเองเลย
เออ
อร่อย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 ไม่น่าเกลียดไม่
อร่อยอร่อยอ่ะ
อ่ะ
น่าเกลียด
อ่ะอ่ะ
ข้าว
ข้าว
ข้าวเสิร์ฟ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 
ตักค่ะ
ข้าว
ก็วันนี้ อี พี นี้เนาะเทปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ตุ้มด้วยนะคะแล้วก็สถานที่นี่ที่ไร่ของคุณแม่ใช่ค่ะไร่เขาโอบเราที่
จ้ะ ไร่เขาโอบเรา บ้านไร่อุทัยธานี
ใช่แล้วไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเนาะ
สองร้อยห้าสิบกิโลจากเหม่งจ๋าย
อุ๊ย
นับมาเลย
เออแต่ก็ไม่ไกลนะไม่
นับมาแล้ว ไม่ไกล
ไม่ไกล
ไกล
ไม่ไกล
ไม่ไกล
ถือว่าไม่ไกลแล้วมาเนี่ยก็ได้ได้บรรยากาศแบบว่าธรรมชาติ
ไม่ไกล
ถูก
จริงๆอ่าธรรมชาติอยู่ในป่า
อยู่ในป่าเอาง่ายอยู่ในป่าจริงๆ
อ่าใครอยากแบบว่ามาก็ไม่ไกลนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เวลามาจะได้รู้ว่ากระดิ่งมา
ใช่กระดิ่งยังไงคะแม่นี่เหรอ
กิ้งกิ้
กิ้ง
กริ๊ง
งกิ้
กิ้งกิ้ง
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ไม่ได้ขายของ
กริ๊ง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 บ๊ายบายไปกินข้าวกันแล้วค่ะไป
แล้วเจอกันครับเทปหน้ากูไม่ได้เจ้าของเทปรายการ
เอออุ้ย โอ้ยเจอกันค่ะ
สวัสดีจ้า
เจอกันจ้า
บ๊ายบาย
ยัมมี่ไหม
อร่อยมาก อันนี้คือจะแบบตั้งดอกเบี้ยแล้ววิ่งรถเลยแล้วใส่ ตัวนิดเดียว
เดี๋ยว ไม่เราไม่มีแตงกวาหรอ
งามหน่อยงาม
โอ้แตงกวาตู้เย็นพลอย
จ้า ถ่ายเลิกถ่ายเถอะจริงๆแล้วช่างภาพเล่นด้วยได้ ที่เคยทำเทปแบบเนี้ย บอสช่างภาพเลย
อืมกรอบอร่อย นี่คนนี้
มาทูแม่มาทู
ไม่เอาอ่ะ